ต่อยกระจกเลยต่อยกระจกเลยเอากระจกมาแล้วแต่เราเราเป็นเนี่ยตอนแรกอะเรากะแบบกรีดคอนิดเดียวเก็บไปให้แบบว่าเขาไม่เคยเจอแบบนี้แล้วเขาก็ต้องสงสารเราเงี้ยเออเรากรีดปุ๊บหูยแผลเท่านี้นิ้วก้อยตอนนั้นน่ะ
อืม อ่า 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 อ่าฮะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะ กดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราว เรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตาม แค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
เราอะอยู่กับเขาแล้วเขาโทรศัพท์อะมันแบบว่าโทรจอเห็นหน้าได้อืมเห็นแล้วว่าเขาแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพราะเขาบอกว่าเราออกมาให้เราเลยกระบอกหนึ่งเราก็เลือกไปแล้วไง
อ่า อ่า
เออแล้วเขาบอกว่าเราก็ตอนแรกเราไม่คิดหรอกว่าจะเอาเข้าบอกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเข้าเนี่ยกระบอกเล็กอันนึงนะ
เออ
แล้วก็เก้ากระบอกนึงแล้วเขาบอกมันจะเอาเข้าได้ไงวะเฮียเราคิดในใจแม่งหมูเอาไว้เฮียเออแต่คิดอย่างเงี้ยแล้วแต่เราเพื่อนกันอะไรเราก็ไม่ไม่พูดเนี่ย
เออ อืม เออ อ่า
พออีกสามวันปุ๊บเอาเข้ามาจริงกระบอกเล็กเข้ามาก่อนเลย
เรื่องจริงโอ้นี่นะเป็นเหตุการณ์กาลครั้งหนึ่งนะถึงบอกว่าไม่มีอีกแล้วนะ
อืม ใช่
ยุคปัจจุบันต้องบอกว่า
อืม ไม่มีไม่มี
คืออันนี้เราเรามามาเล่าเล่าเพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อให้รู้นะว่าคุกสมัยก่อนเนี่ยมันน่ากลัวจริง
อืม ใช่ใช่ แล้วเพื่อนเราคนนี้ ใช่แล้วเพื่อนเราคนนี้ก็ทำไม่สำเร็จเพราะว่าไงก็นักโทษอ่ะไงก็สู้นายไม่ได้จริงไหม
ครับ
ไม่อยู่ในกฎระเบียบเราก็ต้องโดนใช่ไหม
ครับ
เขาเอาปืนยิงแบบว่าจะหนีอ่ะแล้วก็มีคนมารับข้างนอกแต่ไม่ใช่พวกเรานะบอกก่อนนะไม่ใช่ผมนะผมไม่ได้ไปรับนะเขาก็แบบปีนอ่ะปีนขึ้นไปแล้วนะ
อืม อ่า <laughs> อ่าฮะ
ปีนขึ้นไปแล้วแล้วก็ตกเขาเลยไม่รอดแล้วปืนเจอปืนกระบอกหนึ่งแล้วคราวนี้เขาย้ายไปลาดยาว
อืม
เราก็ไปหาอาร์ตอย่างเงี้ยไปหาน้องเราตอนนี้น้องเราอยู่ก็บอกฝากเขาอย่างเงี้ยยับเลยโดนตียับเลย
อืมก็ถือว่าแหกหักนี่คือว่างานใหญ่เลยฮะเจ้าหน้าที่ไม่มีใครชอบอยู่แล้วนะ
ใช่ อืม อืมอืม
ต้องโดนเก็บยอดชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอนอืม
ใช่อืมแล้วคราวนี้เราอยู่กับเดฟเนี่ยแล้วตอนนั้นอ่ะก่อนเดฟตายเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราอ่ะเดฟพวกเนี้ยเพื่อนเราอ่ะมีค่าหัวแล้วตอนนั้นเราแรงเหลือเกินเนี่ยเราก็รู้ตัวเราก็หลบไปอยู่คลองสามปทุมที่บ้านเราอ่าก่อนไปเนี่ยเราบอกเดฟแล้วเดฟเดี๋ยวเราไปดูหนังกันเรื่องสุดท้ายเลย
ครับ เรื่องสุดท้ายนี่หมายถึงเรื่องสุดท้าย
หนังหนังหนังที่เราได้ดูด้วยกันเลย
ที่ได้ดูกับเดฟ
เออจากเราเป็นโจทย์กันอ่ะแต่เรามารักกันมากอ่ะผมกับเดฟเนี่ยแบบว่าแบบอืม
อือฮึ นะฮะถ้าใครรู้พิเศษทนเนี่ย บางกอกน้อยราชบูรณะเนี่ยไม่มีวันที่จะผูกมิตรกันได้ถูกไหมฮะ
อืม ใช่แต่พอมีเดฟมาปุ๊บอะตอนนั้นไม่แทบไม่ตีกันเลยดีกว่า
อ่า พอมีเดฟมาเนี่ย
ใช่
แล้วเป็นคนแรกนะที่ทำให้ราชบูรณะไม่เคยมีเรื่องกันอีกเลยนะตั้งแต่เดฟมาถูกไหม
อืม อืม อืมใช่ ใช่พอเนี้ยปุ๊บอะเราก็คุยกับเดฟทุกวันอะเดฟมาอยู่กับผมเออแต่เดฟอะติดแฟนคนนี้เรารู้ข่าวทีอะเดฟกับแฟนโดนยิงตาย
โห
อืม
นะต้องแสดงความเสียใจให้กับบังเดฟแล้วก็แฟนเขาด้วย
อืม เออ ใช่ใช่
ก็คือว่าเสียชีวิตทั้งคู่
ใช่เสียชีวิตทั้งคู่เออ
โอ้โห เนี่ยนะ
เดฟเป็นเพื่อนที่ดีมากอ่ะ
เนี่ยนะนี่คืออีกหนึ่งปากนะที่ที่ปาโอรสได้พูดนะแล้วบอกก่อนหน้านี้ก็คือมีมดเอ็กซ์แล้วนะที่ได้พูดนะแล้วรวมทั้งแอลโอรสด้วยและหลายๆคนนะที่บอกว่ารักในตัวเดฟมาก
อืมพวกผมรักมาก อืม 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 ใช่ อืม อืม ใช่อยู่กับบางเดี่ยวบางเดี่ยวรักมากนะ
อ่าจากที่เคยที่จะมีเรื่องกันก่อนนะอ่าถ้าใครรู้สาเหตุอ่า
อืมบางเดี่ยวรักมาก เออใช่ใช่ใช่ เพราะผมอยู่ในเหตุการณ์เพราะตอนนั้นอ่ะอาร์ตมีเรื่องกับหลานเขาจิ๊บเนี่ยจิ๊บก็เป็นเพื่อนกับเราเพื่อนอาร์ตนี่แหละ
อ่าฮะ ครับ ครับอืม
เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วคราวนี้เราก็บอกเดฟอ่ะแต่บางเดี่ยวกับเราอ่ะรู้จักกันได้ข้างนอกแล้ว
อ่าฮะ
แล้วคราวนี้คู่ดีบางเดี่ยวทองเนี่ยก็อยู่กับเราแดนสะเพราะเราอยู่นอกเราก็ไปเที่ยวซิสเต็มรูริโอด้วยกันพวกนี้แล้วก็โทรบอกบังบังฟังผมนะอาร์ตไม่ผิดนะแต่ถ้าอาร์ตผิดอะแค่ผิดว่ามันทำให้จิ๊บแต่บังฟังนะจิ๊บอะมันเมา
อืม ครับ อืม
แล้วแบบว่ามันมีทะเลาะกันในบ้านอะไรเงี้ย
อืม
อ่าแล้วก็บังบอกว่าคุยไม่รู้เรื่องอ่ะยังคุยเพราะตะโกนคุยไง
อืม อ่าฮะ
เราก็บอกเลยขาวเพื่อนเราแล้วก็หลับข้ามไปแดนสองไปคุยกับบางเดียวบางเดียวไม่ยอมท่าเดียวเลยตอนแรกอ่ะ
อืม บางเดียว นะฮะ
ยืนบอกเดฟอ่ะบอกด่าเดฟบอกว่าถ้าจะเอาอ่ะเดินมาเลยข้างหลังอะไรเงี้ยแต่เราเห็นเหตุการณ์หมดเพราะเราอยู่แดนสามเรามองเห็นหมดแต่เราไม่อยากให้ทะเลาะกันเพราะใช่แต่เราไปอธิบายให้บางเดี่ยวฟังเขาเข้าใจปุ๊บเขาบอกเออกูเข้าใจมึงแล้วบางอย่าไปโกรธเพื่อนผมนะเดฟอะอะไรเงี้ยเขาบอกเออกูชอบมันอะไรเงี้ยเออ
อือฮึ ครับ อืม อืม อ่ากลับกลายเป็นชอบใจเขาอีกนะ
เอ อใช่ แต่ตอนนั้นบางเดี่ยวเขาก็อยู่เขาไม่อะไรเพราะเขาเล่นเปตองอย่างเดียววันๆเขาเล่นแต่เปตองพวกเราก็ดื้อกับนายอยู่แล้วพอเจอบางเดี่ยวไปนี่ดื้อเข้าไปอีก
อ่าฮะ ก็คือว่าเขาจะพูดเสมอว่าพวกเราอ่ะรักกันจะทะเลาะก็คือทะเลาะกับ
นั่นแหละ ใช่เขาใช่ถ้าเรา
เรารวมพลังกันนะเพื่อที่จะ
อืมใช่เขาอ่ะเขาบอกตลอดนะเขาบอกว่าเนี่ยก็เนี่ยเนี่ยพอเขาย้ายไปบางขวางเขาเขาแล้วก็ฝากให้อยู่เจอหนูเจออะไรเงี้ยเขาว่าเออเขาดูแลหนูดูแลเงี้ยเขาไปลาดยาวก่อนแล้วไปลาดลีเราก็ฝากได้พอเราย้ายนครปฐมแล้วก็เจอแบบว่าโทรเด็กในบ้านเราอยู่ก็อยู่กับเขาหมด
ครับ อ่า อ่า ครับ
ก็จืดเนี่ยเด็กในบ้านเรา
อืม
น้องเราย้ายไปกับพวกเราก็ฝากกับบางเดียว
อืมก็เสียชีวิตพร้อมกับบางเดี่ยวในเหตุการณ์ที่จลาจลที่ราชบุรี
ใช่ อืม ใช่ใช่
ทีนี้ยังมาอยู่ปทุมคลองสามแล้วไงต่อกับชีวิต
อ่าแล้วคราวนี้เสียชีวิตเสร็จแล้วคราวนี้เรากลับเลยแม่เรายังพอรู้จักแม่เราก็ไปเคลียร์ให้อะไรเงี้ยว่าเราแบบว่าไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นเราก็ไม่ได้ปิดอะไรไม่ได้อะไรอะฮะแต่เราก็เพื่อนเราเงี้ยเราก็ต้องไปกับเพื่อนอยู่แล้วใช่ป่ะอืม
อืม
คราวนี้เราเคลียร์จบแบบว่าเราก็ไม่มีอะไรก็แต่เราก็เรายังระแวงอยู่แหละใช่ป่ะอยู่คราวนี้เราเจอแฟนคนนี้ไงทำให้เราเนี่ยเราจะบอกว่าทำให้เราเปลี่ยน
ครับ นี
เออทำให้เราเปลี่ยนไง่
นั่นก็คือน้อง
เออ ต้องแหม่มอ่า
นี่นะน้องแหม่มต้องบอกว่าน้องแหม่มเนี่ยนะเป็นคนที่กล้าพูดได้เลยอีกหนึ่งคนว่าเป็นคนที่ฉุดชีวิตเพื่อนผมมาให้มานั่ง
เออ เออ
ได้นั่งเล่าแล้วก็ได้อยู่ข้างนอก
ใช่ ใช่เพราะ
แล้วก็ได้มีครอบครัวที่อบอุ่นถึงทุกวันนี้
ใช่เพราะจริงๆแล้วผมคนเป็นคนที่อารมณ์ร้อนมากแล้วแบบว่าแบบไอ้นี่มากแบบว่านิดหน่อยผมแบบเพราะผมคิดว่าเอาความคิดตัวเองนะ
ครับผม อือฮึ
คิดว่าไอ้เหี้ยอยู่ข้างในกูก็อยู่ได้อยู่ข้างนอกไม่ไม่มีใครแบบรักเราอะไรเงี้ยไงอะไรเงี้ยเราก็คิดเออคิดว่าอยู่ข้างในก็ได้อะไรเงี้ยเออ
อือฮึ อ่า อ่า
แต่เราเป็นความคิดที่แบบว่าข้างเดียวอะแต่เราไม่รู้จากคนอื่นเพราะเราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดด้วย
ครับ เพราะตอนนั้นเราอยู่ตัวในตัวคนเดียวถูกไหมอ่าแต่ทีนี้อ่ามีน้องแหม่มเข้ามาแล้ว
ตัวคนเดียวใช่อืม อืมเจอแล้วก็อยู่กับเขาเนี้ยอยู่กันห้าหกเดือนแล้วก็ยังไม่พอเนี้ยเราก็บอกเขาให้เขาแบบว่าเราเราจริงจังนะอย่างเงี้ยเราอยู่กับเขาแล้วเงี้ยแต่เราก็ยังกลับไปหาแฟนเก่ามาเนี่ยแต่ที่เราไปเราบอกก่อนนะว่าลองหัวใจตัวเองว่าเรารักเขาไหมพออยู่คนอื่นอ่ะเราจะคิดถึงเขาไหมเออไม่ได้แก้ตัว
อืม มีมันมีมันมีจุดประสงค์นะ
ไม่ได้แก้ตัวนะ
มันมีจุดประสงค์นะน้องแหม่มต้องฟังให้หมดนะครับแล้วสุดท้าย
เราก็กลับมาหาแม่เงี้ยืแต่กลับมาตอนแรกเขาก็ไม่เอาเราอ่ะเออ
อ ม ใครจะไปเอาเป็นเป็นผมเผลอโดน
เออ เราก็เล่นแต้มนี้เลยแต่ต่อยกระจกเลยต่อยกระจกเลยเอากระจกมาแล้วแต่เราเราเป็นเนี่ยตอนแรกอะเรากะแบบกรีดคอนิดเดียวเกิดไปให้แบบว่าเขาไม่เคยเจอแบบนี้แล้วเขาก็ต้องสงสารเราเงี้ย
สากกระเบือเลย อืม อ่า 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 อ่าฮะ
เออเรากรีดปุ๊บหูยแผลเท่านี้นิ้วก้อยตอนนั้นน่ะ
แสดงว่ากะไม่ดี
สองแผลอะ กะไม่ดีเราเมาด้วยนะเมา โอ้โหแล้วคราวนี้เราก็เราก็เดินเข้าห้องน้ำเลยแล้วก็บอกเฮ้ยเฮ้ยถ้ามันไม่เดินออกมาพากูไปโรงพยาบาลเลย <laughs> เออแต่พอดีแหม่มเดินออกมาไง
เออเราบอกใครเราบอกใคร
นะ เริ่มบอกน้องเราเนี่ยพวกน้องเรา
อ๋อน้องมีน้องไปกับเราด้วยเนี่ย
อ่าอยู่ที่บ้านเราเลยเนี่ยเราเฮ้ยเราเดินเข้าห้องน้ำเฮ้ยมึงดูแล้วแผลอ่ะโอ้โหพี่แผลด้วยก้อยเฮ้ยถ้าเลือดไม่หยุดพากูไปโรงพยาบาลเลย
แต่สุดท้าย
ใช่สุดท้ายเขาออกมาทำแผลทำอะไรให้เราแล้วคราวนี้เราก็บอกแล้วเราไม่ไม่เอาแล้วไม่ได้เลิกเจ้าชู้เออ
อื ม อ่าจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วอ่าถึง
อืมแล้วคราวนี้ก็อยู่กันปีสองปีแหละ
ครับ
แล้วคราวนี้แหม่มท้อง
อืม
มีลูกคนเล็กมีลูกคนคนแรกแต่เราเราก็จะบอกว่าจะเลิกเจ้าชู้กับเขาอย่างเงี้ยแล้วก็ไปสาบานเลย
ครับ อ่าฮะ ครับ
สาบานศาลที่บ้านเรา
อืม
บอกว่าเนี่ยถ้าแต่เราตอนนั้นเราอิฟแล้วแต่แสดงว่าอิฟเราแม่งอิฟอิฟเปิดไปอิฟเออ
ต้องซูมนะคือตอนแรกอะเราเราเราอิฟอะไรงี้แล้วนะ
เออ เออเราอิฟอะเราอิฟอย่างเงี้ยอิฟอย่างงี้เอออิฟอย่างงี้แล้ว เออ
ตอนสาบานคืออิฟไว้แล้วเหรอ
เพราะเขาให้เขา เราเราสาบานเองเลยบอกว่าถ้าถ้าเรา
แต่เอานิ้วนิ้วโป้งนิ้วโป้งเท้าอิฟกับนิ้วชี้เหรออ๋ออ่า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 นึกภาพอ่ะอิฟ
เออ อิฟไปแล้วอืม เออเราก็สาบานเลยว่าถ้าเราเจ้าชู้อีกเนี้ยไปมีผู้หญิงอื่นเออพนมเออ
แต่มือเนี่ยเราพนมมือเหมือนเดิมแต่แต่ตีนนี่อิฟไว้เออเออ
เออเออ แล้วเราบอกถ้าเราไปมีผู้หญิงอื่นเราขอให้เราติดคุกเก้าเดือนแต่ไม่รู้ว่า อิฟไปหลุดตอนไหนเด้ เออโอ้โห
สรุปแล้วจะบอก
ใช่แล้วตอนนั้นเราไปแอบไปแอบมีผู้หญิงจริงๆเลยเป๊ะๆเลยอยู่ๆแบบว่าเราไม่น่าจะโดนจับแล้วอ่ะเพราะเราแบบไม่ได้อะไรแล้วอ่ะ
เออ อ่า อ่าฮะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะว่าอิฟหลุดตอนไหนเนี่ยฟังนะดูอ่ะฟัง
อืมอืม เออ อืมแล้วแล้วถ้าใครจะทำอย่างเงี้ยต้องพอทำเสร็จต้องไอ้นี่เลยนะต้องไปนี่เลยจุดธูปถอนสาบานเลยเชื่อเลยทำอย่างเงี้ยเอออย่าอีฟอย่างเดียว
<laughs> อย่ามาอิฟอย่างเดียวนะ อ่าอ่าเราเป็นยังไงผมอยากฟังแล้ว
เสร็จปุ๊บแล้วเราไปเที่ยวอย่างเงี้ย
เออ
เนี่ยเราไปเที่ยวในเดือดตาแล้วห้องน้ำมันจะมีหลายๆห้องเงี้ย
อ่าฮะ
เราก็เข้าห้องนี้ใช่ไหม
อืมอืม
เออแล้วคนอื่นเข้าเงี้ยอยู่ๆตำรวจมาปิดเลยแต่เราอะรู้แล้วเราไม่มีอะไรนี่เราก็เดินออกมาแต่อีกห้องข้างๆเราอะมันหนีไปอืมแต่มันทิ้งยาไว้
อืม อืม
อืมแล้วทั้งหมดอะคนโดนประมาณยี่สิบกว่าคนเนี่ยไม่มีใครรับตำรวจเอาหมดเลยเออเราหูเชี่ยอะไรวะเนี่ย อืม
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ห่างจากการที่เรามีคดีเนี่ยกี่เดือนกี่ปีแล้ว
อืม โหเราห่างมา
เพราะเพราะว่า
สองปีสามปีอ๋อสองปีสามปีอ่ะ
อ๋อ เพราะว่าคบกับน้องน้องน้องแหม่มมาปีฝ่าแล้วจนมี่ลูกกันนะ
อืม ใช อืมเพราะเพราะจริงๆถ้าเราไม่มีคนนี้นะเราอยู่ได้ไม่เกินสามสี่เดือนแน่นอน
จนสองปี ทุกครั้ง
อืมทุกครั้ง
เราต้องเป็นอย่างนี้แน่แน่นอน
ใช่ใช่เพราะอีฟหลุดก็ไปมีผู้หญิงไงแล้วตอนนั้นแหม่มท้องไงเราก็ไปแอบมีผู้หญิงคนอื่น
อ่าฮะ อ่า
อยู่ทำให้เขารู้เองอ่ะแบบแค่ผู้หญิงที่จะใช้บีบีเงี้ยขึ้นขึ้น
อ่า
status ได้แล้วพี่พี่คิดถึงหนูไหมแค่นี้เอง
อ่าแค่นั้นอะ
คิดว่าเป็นเราเฉยเลย
เออ
และถูกเลย
ถูกด้วย
เออถูกอีกเราก็เอา
<laughs> อ่ะแล้วสุดท้ายแล้วรวบไปเลยยี่สิบกว่าคน
เออ
โดนคดี
รวบไปเลยโดนคดีครอบเก้าเดือนหมด
ตัดสินเก้าเดือนหมดเลยเหรอ
อืมแต่แต่แต่คนที่ไม่เคยติดคุกเนี่ยปล่อย
แล้วตรงอย่างที่เราสาบานด้วยนะ
ตรงเก้าเดือนเลยใช่
โอ้โห
อืมตอนนั้นเราก็ยังไม่เชื่อแล้วเราประกันออกมา
เออ ครับ
แล้วเราก็ไปโดนอีกปืนอีก
อืม
อยู่ได้เกือบ
ถ้ากับมีปืนมีครอบแล้วอืม
เอออยู่ได้เกือบสามสามปีอ่ะ
ครับ
แต่มันคนละที่กันไงคนละฝั่งไง
อ่ะ ปืนเราไปโดนที่
ปืนปืนเราโดนฝั่งบ้านเรา
อ่า
แต่ยาเราไปโดนฝั่งนู้น
ฝั่ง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 
อ่าฝั่งพิเศษ ฝั่งบำบัด
บำบัดอ่า
อ่าคราวนี้เราก็ตัดสินเรารอให้ตัดสินอันนี้ก่อน
อืม
แล้วเราก็เข้ามอบเลยเข้าบางบอนคราวนี้ก็ตัดถนนรวมทั้งหมดมันเป็นสิบเดือนฝ่า
อ่าฮะ อืม
อืมเขานับข้อมา
อ่าฮะ
สิบเอ็ดเดือนอ่า
ครับ
เราก็เข้าบางบอนเหมือนเดิมเข้าเสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็แบบว่าเหมือนเดิมอ่ะตอนนั้นเราก็แบบเครียดเราก็อยากเมา
อืม
เราก็หาวิธีหาจนได้อ่ะ
ปีอะไรรอบนี้เข้าปีอะไร
เราไปห้าเจ็ดห้าแปดแล้วอ่ะเข้าไปปุ๊บเราก็อยู่ได้แป๊บเดียวย้ายมาแดนสองเราก็อยู่ได้แป๊บเดียวแล้วมีการตรวจเยี่ยวทั้งแดนเจอหมดเลย
โอ้โหทั้งแดนเลยเกือบทั้งแดน
อืม เกือบทั้งแดนเนี่ยเออแต่เราไม่เจอนะ
อืม เกือบทั้งแดนนี่ไม่มี
มี
<laughs> โอ้โห
อืมเจอทั้งแดนเออแต่เราไม่มีนะ
เยอะเยอะมากอืม อ้าว
อืมเราไม่มีอ่ะเราก็คิดว่าเรารอดคนที่มีอะไรเงี้ยก็โดนย้าย
เพราะว่าเราไม่เพราะเราไม่ได้ใช้
ใช่เราไม่ใช้อืมเราไม่ใช้เราก็ย้ายเขาก็ย้ายกัน
ถูกไหมอ๋อ อืมอืม
เออย้ายกันแต่คราวนั้นเราไม่ใช่ของเราจริงๆจะบอกเลยเจ้าหน้าที่ครับผมไม่ใช่ของผมจริงๆ
อืมแต่เจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่เชื่อ
เออ ไม่เชื่อ
ว่าไม่มีแต่ไปไม่มีปลาโอรสได้ไงป้ายนี้ถูกไหม
ไม่เชื่อ เออ ใช่อืมเขาไม่เชื่อคราวนี้เนี่ยครับพอพวกน้องเราย้ายไปตามแดนอย่างเงี้ยฮะ
อ่า ครับ
แล้วก็ไปหาหมอก็ไปแดนหกตอนนั้นเพื่อนเราอยู่ไอ้ตูน
อืม
สกายแอร์หน้าลาย
อ่าฮะ
อยู่แดนหกแล้วก็ลงชื่อหาหมอไปบอกให้ฝากดูด้วยนะ
อืม
เนี่ยเด็กมันไม่ค่อยแบบไม่รู้เรื่องอ่ะ
อืม
อืมเด็กมันรอบแรกแต่แบบว่ามันอยู่แดนสองเงี้ยมันไม่เคยเจออยู่แดนใหญ่เงี้ย
ครับ
แล้วบอกฝากด้วยนะเออแล้วเด็กคนนี้มันขี้กูมันกลัวแล้วมันบอกกับเราแล้วตอนแรกมันอยู่ห้องเราแล้วก็เราบอกมาแล้วเยี่ยมึงอย่านะเยี่ยกูอยู่มึงอย่านะแล้วก็ตบหน้ามันทีนึง
อืม อ่าฮะ
เราก็ไม่คิดว่ามันจะแบบว่าคิดมากอ่ะแต่เราก็บอกว่ามึงไปเถอะมึงต้องกลัวไม่มีใครทำอะไรมึงหรอก
อ่า
มันบอกมันมีโจทย์มีอะไรอย่างเงี้ยมันกลัวแล้วก็ไปฝากให้มัน
อ่า ที่ไหนแดนอะไรฮะ
แดนหก
แดนหก
พอมันอยู่ไปอยู่ได้สามสี่วันเองเราได้มันแฝงคอตาย
โอ้โห
อืม
ม
เราคิดอยู่แล้วเพราะมันบอกเราแล้วพี่ผมว่าไม่ไหวนะ
อ่า
ถ้าผมไปอ่ะอะไรเงี้ยผมโดนตีผมรับไม่ไหวอะไรเงี้ยผมแฝงเนี้ย
เออ
อืมเพราะว่าเป็นคนไอ้นี่มาไง
อ๋อ อ๋อเป็นคนนำเข้ามา
อืม ใช่อืม
นะถ้ามาตีผมเยอะๆเนี่ยผมไม่ไหวจริงๆนะพี่
ใช่อืมมันแฝง
แล้วก็เป็นตามที่เขาพูดด้วย
อืม ใช่แล้วคราวเนี้ยปุ๊บอะเราก็ไม่คิดอะไรพอเช้ามืดอีกแล้วเรามาอีกแล้วจากที่เราไปหายตูนกับแอ้มาไง
ครับ
เออแล้วก็กลับมาเช้ามืดปุ๊บเรียกเราเลย
อืม
เอกพลสมเสือ
อืม
อีกแล้วครับ บอกว่าอีกแล้วครับโอเคครับพี่เออทีนี้ก็ใส่อยู่เลยเราใส่เสื้อนี่ใส่เสื้อสีดำ
เออ
ใส่เสื้อแบบว่าแล้วข้างหลังเขียนจู่โจมอะไรเงี้ยเออเสื้อ
เออ อ๋อเหมือนมันเสื้อจู่โจมอ่ะเหมือนเหมือนจ่าฝึก
อืมเออ ใช่เหมือนจ่าฝึกอ่ะเออใช่แล้วก็ใส่แล้วก็ใส่จับหมูสีดำ
จ่าฝึกใส่อ่ะอือ ครับ
อ่าแล้วก็ออกไปเลยเราก็คิดเราย้ายคนเดียวแล้วรอบนี้ใช่ป่ะ
ครับ
อ้าวเอามาเอ้าไอ้ตูนเนี่ย
อืม
ไอ้ตูนบอกว่าไอ้ปามึงบอกคนนี้เชี่ยมึงเข้าไปหากูกูไม่ได้อะไรเลยนะ
อ่าฮะ
กูบอกเราก็ไม่พูดแล้วก็ไปคนเดียวเหงา
อืม
อืมมันก็ไปกับมันสามคน
อืมฮึ
อันนี้เราไปเสร็จปุ๊บพอลงปุ๊บไปเรือนจำมินเนี่ยโอ้โห
เอาล่ะ
เนี่ยแหละแต่เราไม่เคยไปแต่เราเพื่อนเราตอนสันเด็กอยู่ที่มินหมดเลยหลายคน
อ้าวแล้วทำไมเราไปเรือนจำมีนมีนบุรีห้องที่เป็นเรือนจำเปิดเหมือนกัน
อ่าตอนนั้นเราก็ไม่เข้าใจตอนนั้นเขามีเหมือนว่าเขาเอายาเนี่ยได้รอบๆมาเราไปเขตเจ็ดไม่ได้
อ่าฮะ อ
เขาก็คงรู้แล้วว่าเราไปเขตเจ็ดไม่ได้
ืม อ่าฮะ
พอลงไปปุ๊บเราเจอเราไม่เคยเจอแบบนี้
อืม
ลงไปนายนี่แหละบอกไอ้ไอ้ปลาโอรสอยู่ไหน
อือฮึ
แล้วบอกผมครับว่าไอ้สัตว์มึงสดมากเหรอฟักเหล็กมาเลยมึงแทงกับกูไหมก็บอกเฮ้ยหัวหน้าครับผมเป็นนักโทษอะผม ผมผมไม่กล้าแทงกับเจ้าหน้าที่หรอกครับเขาบอกไอ้สัตว์ถ้ากูไม่ใช่มึงเอาใช่ไหมบอกเปล่าผมไม่ได้พูดอย่างนั้นครับ ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นครับเออ
คิดไปงั้นอีก เออ
แล้วก็โหเราไม่เคยเจอแบบนี้แต่นายคนนี้ใครอยู่มินจะรู้เลย
เออ อ่าฮะ
ว่าสุดยอดมากแล้วคราวนี้เราไปปุ๊บเพื่อนอาก็อยู่ก็เขียนจดหมายมาบอกเงี้ยแต่เราเพื่อนเราก็อยู่เราเจอไอ้พีเค
อืม
เจอไอ้อูใต้
อ่าฮะ
อืมแล้วก็เจอพวกเด็กมินพวกเนี้ยที่เราพอรู้จักเงี้ย
อ่าสมัยสารดงสารเด็กด้วยอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
เด็กกรุงเทพเด็กอะไรเงี้ยอืมใช่อืมแต่เราไม่ได้อยู่ข้างล่างนะตอนนั้นโทษเราเหลือสองเดือนแล้ว
<coughs> ครับ
เราอยู่เราเอาเราไปขังซอยเราเป็นซอยที่แบบว่าแบบโค้กเคยเจอซอยเก้าไร่ไหม
อ่าเคยเจอดิ
เออพอๆกัน
อืม
เท่านั้นเลยมีรูแค่นี้แล้วแบบว่ามีรูแค่แบบว่าเราไม่เห็นแสงเออ
อ่าฮะ แต่มันไม่ได้อยู่เหมือนข้างบนของเก้าไร่นะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ แต่นี่เป็นข้างล่างเป็นสิบห้อง
อืมอืมอืม
และห้องเราเนี่ยเป็นห้องสุดท้ายและเป็นห้องที่มีผ้าสามสี
อืม
แล้วเราเป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว
<laughs> สามสีอีกด้วยโอ้โหย
อืม อืมแล้วแล้วพวกที่อยู่เนี้ยก็แบบรู้จักกันพี่หูยพี่อยู่ห้องนั้นน่ะพี่นอนไม่หลับพี่โทรหาผมกันนะอะไรเงี้ยอืม
อ๋อยิ่งไปใหญ่เลยนี้
แล้วอะไรวะแต่ดีเราไปกับตูน
เออ
เราเราก็นอนกับตูนสองคนเนี่ยเรานอนเนี่ยแล้วคราวนี้เราก็นอนหลับหลับตาอย่างเดียวเพราะเราไม่กล้าเราคนกลัวผีอยู่แล้วไง
ครับ อืม
เออแล้วคราวนี้เขาเขาตอนแรกเขาเปิดให้ไงแล้วคราวนี้เราเสียงดังกันไงเขาปิดหมดเลยคราวนี้มืดตึ๊บเลยกลางคืนเนี่ยมืดตั้งแต่หกโมงก็มืดแล้วไม่เคยเจอทรมานอย่างนี้เลยเขาเคยเจอเก้าไร่แต่เราอยู่แบบแป๊บเดียวนะซอยอย่างเงี้ยแต่เขาบอกห้องนี้ใครไปเจอหมดเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราสวดมนต์เลยเราจะบอกให้เออ
อืม โอ้โห นะฮะ อ่า อืมทั้งที่แต่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยแต่ทีนี้อ่ะขังซอย
ไม่เคยอ่าคราวนี้ขังซอยปุ๊บเราก็อยู่อย่างเงี้ย
คือว่าห้องนี้ใครอยู่ต้องโดน
อืมอ่าคราวนี้ปุ๊บ
อ่ะโอเคแล้วไงต่ออืม
ตีไม่อยู่ก่อนแล้วไงตีเคยอยู่อ่า
ตีอืมตีโอรสนะอืม
อ่าตีโอรสเคยอยู่
อ่าฮะ
อืมแล้วเนี้ยแล้วพวกนี้เคยอยู่รู้จักกับตีก็เลยแบบว่าอยู่ นี่กับเราแล้วก็เพื่อนเราก็อยู่ด้วยคันนี้เป็นเรือนจำอีกเรือนจำหนึ่งที่แบบว่าต้อนรับเราดีมาก
ครับ
อืม
เรือนจำมีนเนี่ยนะอืมอืม
อืมจำมินเนี่ยอืมแล้วอยู่ขังซอยเราตอนนั้นโทษเราเสือสองเดือนใช่ไหม
ครับ
เราขังซอยเดือนหนึ่งแล้วแล้วอีกเดือนหนึ่งเราก็อยู่ข้างล่างตอนแรกก็น่าเบื่อตอนนั้นนะตอนที่เราอยู่นะมีการพนันเยอะ
อ
อื
ื
มคราวนี้เพื่อนเราอะทำบอลในอูดใต้เนี่ยแต่ที่นู่นเล่นได้ทั้งวันเราก็เลยไปคุย
ม คือมีนบุรีเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบอะคือมันเป็นศาลเด็ก
เป็นโดม เออเป็นศาลเด็ก
ย้อนยุคแล้วกันมันจะเป็นทำนองนั้นอ่ามีแป้นบาสมี
ย้อนยุค ใช่เออทำนองนั้นเลย นั่งเสื่อ
อ่านะอ่าฮะมันจะเป็นเหมือนสนามเด็กย่อมย่อม
อืมเออ ใช่พวกนี้ก็อยู่กับไอ้พวกไอ้วูดแพ็ก
อ่า
ไอ้วูดแพ็กที่สักเนี่ยที่สักไอ้ที่สักงูเห่าอ่ะแล้วก็อยู่ของเราเนี้ยแล้วก็แต่บ้านพวกนี้เขาก็ให้เกียรติเราเราก็ไม่เคยมาเกเรไม่เคยอะไรใช่ใช่ที่นี่คราวนี้เราก็อยู่ของเราเราก็บอกเราก็เดินไปบอกเขาเนี่ยเดี๋ยวผมอ่ะจะเปิดไฮโลได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกทำเลยเอาเลยเล่นเลยครับเราก็สาดเลย
เจ้าที่นะเจ้าถิ่นนะนะอืม อืม อ่าฮะ
ตอนนั้นแหม่มมาเยี่ยมเราก็หลอกเลยมันซื้อกาแฟให้หน่อยร้อยฟอยแหม่มบอกซื้อทำไรบอกว่าเออเนี่ยจะปล่อยแล้วซื้อเก็บให้พวกน้องไอ้พวกตูนเนี่ยแอ้มัน
อ่า
แต่ที่ไม่ใช่เราเอามาเล่น
อืมฮึอ่าเป็นทุน
เราก็เล่นใช่เอามาเป็นทุนนะเนี่ยเล่นเราก็เล่นได้ทุกวันเล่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 นเนี้ยจะใช้ช่วงช่วงที่อยู่มินเนี่ยพออยู่ในซอยอ่ะเดือนนึงอ่ะเหมือนอยู่ปีนึงนะแต่พออยู่ข้างล่างเดือนนึงอ่ะเหมือนอยู่อาทิตย์เดียวเองอ่ะเพราะมันเราสนุกอ่ะ
อืม อืม อืมฮึ อ่าเพราะว่าเราเล่นไปวันๆไง
อืม ใช่เล่นไปวันอ่ะ
โดยที่เราลืมเวลานะในแต่ละวัน
อืม แล้วแป๊บเราปล่อยแล้วเอ้าเราปล่อยแล้วแล้วก่อนปล่อยที่เนี่ยถ้าถ้าถ้าเราไว้ผมเนี่ยเราต้องเขียนมีใบด้วยนะ
อ่ะฮะขอไว้ผล
ใบเขียนด้วยอืมแต่ถ้าเจอใครใช่ขอไว้ผม
ขอไว้ผม เพื่อที่จะปล่อย
อืมเพื่อที่จะปล่อยใช่แต่ต้องพกใบตลอดถ้าเราเดินเจอนายคนนี้โว้เนี่ย
ในวันนี้วันนี้วันนี้ อืม อ่ะฮะ
อืมคนนี้นะ
คนนี้คนเดียวเลยนะ
เออคนนี้คนเดียวเลยถ้าเราเจอนะถ้าเราไม่มีใบนะโดน
<chuckles> อ
อื
ื
ม
ม
แล้วพอวันนั้นเราใกล้ปล่อยแล้วเราอะเยี่ยมญาติแต่เราอะเยี่ยมญาติเขาก็ใครเอาใบออกไปเราก็ไม่คิดว่าเขาต้องเอาออกแต่จริงๆก็ต้องเอาออก
อ่ะ
เจอเราทีเราก็เดินเลย
โอ้โห
เออบอกซัดไปเอาใบมาก็ต้องวิ่งไปเอาใบให้ดูแล้วเราเซ็นแล้วนะ
เออ
อืม
เออ
ให้เราเยี่ยม
อืมแต่โดนถีบไปแล้ว
เออ ใช่โดนถีบไปแล้วเราก็ไอ้เราเราเป็นนายคนเดียวแบบว่าพอเถียงปุ๊บมันออกลูกนักเลงเดียวเลย
<chuckles> อ่า
เออเขาออกลูกนักเลงอืมเออไอ้ที่เราก็คิดในใจอย่าให้เจอข้างนอกนะ
รังสีอำมหิตจะมาตลอดเลย อ่าฮะ แต่ถ้าย้อนกลับไปในสมัยก่อนนะที่เราติดคุกแรกๆที่ปาติดคุกแรกเนี่ยน่าจะมีการทะเลาะกับเขาเกิดขึ้นถูกไหม
<laughs> อืม อืม ใช่ใช่เออถ้าสมัยก่อน ใช่อืมพอรอบนี้เราคบกับแหม่มแล้วเราก็แบบว่าไม่อยากจะย้ายไปไหนแล้วไงเพราะใช่มีลูกเยอะแล้วแล้วตัวเนี้ย
อ่า อ่าฮะ อ่าเหมือนมีลูกแล้วด้วย มีเมียครอบครัวรออยู่
แค่มามินเนี่ยเราก็สงสารแหม่มแล้วเพราะมาทุกวันเยี่ยมอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็มาอาทิตย์หนึ่งอ่ะแหม่มบอกว่าออกมาแต่เช้าอย่างเงี้ยเก้าโมงเงี้ยมาถึงเราเงี้ยพอกลับบ้านทุกวันเลยทุกรอบอ่ะสองทุ่มตลอดอย่างเงี้ยอืม
โอ้โห เพราะว่ารถติดมากใช่ไหมฮะ
ใช่รถติดมากอืม
แล้วก็มีทั้งฟื้นฟูอยู่ข้างหน้านะฮะแล้วก็ทั้งทั้งเอ่อเรื่อนจำชายอยู่ข้างใน
ใช่ ใช ใช่อืม แล้วเราอยู่ก่อนปล่อยเนี่ยก่อนปล่อยเรียกเราอีกเขาเป็นอะไรกันเราไก่ตีไม่รู้
นะ
เออเขาบอกว่าไง
นายโบโบเลยนะ
เออเขาบอกว่ากูอ่ะจะจำไว้เลยมึงสองคนนะกูยังไม่เห็นฤทธิ์มึงเลยเขาบอกว่ามึงอยู่นู่นนะมึงฤทธิ์เยอะกัน
อ่า อ่า
อยู่นี่มึงช่วยออกฤทธิ์หน่อยดิแล้วก็บอกหัวหน้าครับผมมาสองเดือนเองครับคราวนั้นเนี่ยหาเรื่องเราอีกทำไมมึงออกไปเนี่ยต่อยกับกูไหมเราก็อยากจะพูดว่าเอา <laughs> แต่ก็แต่ยังเหลืออยู่สี่วันใช่ไหมเออไม่ไม่เอาครับผมผมผมเลิกเกเรแล้วครับอืม
เออ อืม ครับเออ
เออเขาบอกเออแล้วฝากบอยตีด้วยนะถ้าเข้ามาเจอกู
อืม อืมมีฝากบอกอีก
อืมอืมฝากบอยตีอีก
อืม
อันนี้แล้วปล่อยที่นี้ปล่อยปกติธรรมดาเพื่อนมารับมาก็กลับบ้านปกติแล้วก็ใช้ชีวิตปกติอืม
ครับ อื มเนี่ยแล้วเป็นรอบสุดท้าย
ใช่รอบสุดท้าย
อ่าแล้วก็เป็นอิสรภาพสุดท้ายจนถึงทุกวันนี้ที่มานั่งเล่าเป็นวิทยาทานเราในวันนี้และนี่ก็คือปลาโอรสที่น้องๆหลายๆคนนะซึ่งบอกว่าใครเป็น
อืม อืม ใช่ ใช่ใช่อืม อืม อืม
เอฟ ซี แก๊งโอรสเนี่ย
อืม
ขอกันมามากมายสุดจริงๆนะที่ฟังมาเนี่ยปลาโอรสไม่ธรรมดา
อ่า
ปลาโอรสเนี่ยอยู่มาเนี่ยห้าหก
อืม
เรือนจำเจ็ดเรือนจำได้นะที่ที่เล่ามาเนี่ยนะ
อืมอืม
เคยเจอผีบ้างไหมเพราะและเป็นคนกลัวผีด้วย
เคยที่มินที่เดียวเลยเพราะเพราะถ้าเราอยู่ที่อื่นเงี้ยเราจะไม่ให้ใครนอนก่อนเราเราต้องนอนหลับก่อน
อืม
อืม
แล้วมันค่อยหลับนะ
อืม
ขออย่างนี้เลยแต่ที่มีนี่คือมันเป็นยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ อืม ก็ก็อยู่กับไอ้ตูนเนี่ยบอกให้แม่งนอนทีหลังแม่งก็ไม่นอนแม่งนอนก่อนตลอด
อ๋อก็จะบอกว่าห้องนั้นน่ะที่เราไปขัง
อืม อยู่สองคนกับตูน
แล้วที่มีผ้าสามสีผูกไว้ถูกไหม
ใช่ห้องเนี้ยอืม
แล้วก็ที่มีคนบอกว่าถ้ามาห้องเนี้ยใครก็โดน
ใช่ อืมใช่
ถูกป่ะ อ๋อปลาโดนด้วยเหรอ
โดน
เป็นยังไงฮะเรื่องเป็นไง
เป็นเนี่ยคือเราอ่ะเป็นคนที่กลัวผีแต่เราไม่สวดมนต์แต่ก่อนนะ
อืม
อืมเราไม่กลัวสวดมนต์แล้วเราแบบว่าไม่ค่อยเชื่อพวกเรื่องเกิดและตายอะไรอย่างเงี้ยอืมไม่เชื่อบาปกรรมไม่เคยเชื่อแต่เชื่อเรื่องแต่กลัวผี
อืม อ่ะแต่กลัวผีแต่รู้อย่างเดียวว่าตัวกูกลัวผี
อืม อืมเพราะบ้านเราเนี่ยที่วัดหงส์เนี่ยข้างหลังเป็นอุโบแต่เราก็ต้องอยู่นะก็ไม่เคยเจอนะแต่เราแบบว่าเออเรากลัว
อืมอืมอืม
อืมเราก็ไม่เชื่อคราวนี้เราอยู่ก็อยู่กับตูนแล้ววันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เราเพลียมากเราไปเยี่ยมญาติมาแล้วก็แล้วก็เขาจะให้เราไปนั่งสวดนั่งสมาธิอะไรเงี้ยทุกตอนเที่ยงเงี้ย
อ่ะ อ่ะฮะ เออ
เราก็เพลียแบบว่าแบบ
อ๋อจะให้ออกมานั่งสมาธิบ้างใช่ไหมถูกไหมให้มาโดนแดดบ้าง
เออ ใช่วันศุกร์ทุกวันศุกร์เออแล้วก็เข้าไปเนี้ยเราก็บอกตูนกูเอากาแฟมากูเอากาแฟเข้ามาได้เพราะว่าจะมีคนเดินเนี่ยจะเป็นพวกไนจีเรีย
อืมอืมอืม เออ ครับผม
แต่เราก็แบบว่าเราให้มันกินตลอดให้เขากินตลอดเงี้ยเขาก็อารมณ์รวยให้เราเงี้ยแต่ก่อนมันมีไฟแช็กใช้ได้อะไรได้ไง
อ่าฮะ ครับ
แล้วเอาไฟแช็กเอาอะไรไปต้มน้ำต้มอะไรเงี้ยอืมแล้วก็ต้มน้ำให้ตูนกินเลยกาแฟให้ตูนกินให้มันนอนทีหลังเรา
อืม เออเพื่อที่จะ อ๋อ <laughs> คือเอามาให้ตูนโดยเฉพาะเลยอ่าแล้วไงต่อ
อืม อืมอืม อืม เออ แล้วทีเนี้ยกินปุ๊บพอแล้วเราห้องข้างๆเนี่ยเขาจะร้องเพลงแล้วเล่าเรื่องอะไรกันยันสามสี่ทุ่มอ่ะแล้ววันนั้นเป็นวันที่แบบว่าคนนี้เข้าอ่ะนายอ่ะโบเนี่ย
ครับ นายคนชื่อโบอีกแล้วอืม
อืมจะเงียบซอยจะเงียบหมด
อืม
จะเงียบหมดเลยอืมแล้วเนี้ยเป็นวันที่แบบว่าวังเวงมากอ่ะอันเนี้ยไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยแล้วแล้วก็แต่เราอ่ะต้มกาแฟไว้ตั้งแต่ตอนเย็นแล้วให้ตูนกิน
ครับ
ให้ตูนกินปุ๊บพอทุ่มหนึ่งปุ๊บไอ้ตูนหลับแล้ว
อืม
เออเราก็นอนเราก็นอนไม่หลับอ่ะเราก็นอนอืมแล้วก็ไม่รู้
กาแฟปลอมเปล่า
<laughs> เออ
<laughs> เออแล้วไงต่อ
แล้วก็นอนนอนแล้วก็นอน สักพักแล้วก็นอนแบบเคลิ้มหลับแล้วอะหลับสักพักแล้วก็ไอ้ตูนมันลุกไปทำอะไรวะแบบว่าจับขาเราอย่างเงี้ยแต่เรายังไม่กล้าลืมตาไง
อืมอืมอืม อ่าอ่าสมมติยื่นขามายื่นขามาอ่ะ
อ่าอ่าอย่างเงี้ยอ่าจับอย่างนี้เลย
อ่ะตูนจับขาอย่างงี้
ค่อมเลยค่อมเลย
ค่อมจับเลยเหรอค่อมอย่างนี้เลยเหรอ
อืมค่อมอย่างนี้เลยค่อมอย่างนี้เลย
เออ
อืม
เรารู้เลยนะว่าว่าว่าตูนนั่งทับแล้วก็บีบขาเรา
เออ ตอน ตอนแรกเรายังเราไม่ลืมตาเรายังไม่เห็นไง
อ่าอ่านอน
แล้วเราก็นอนท่านี้แล้วก็สอกสอกตูนนะ
อ่ะ คือตูนนอนข้างๆอยู่
เออแล้วก็สอกดูว่าถ้าเจอก็แสดงว่าไม่ใช่ตูนแล้วก็สอกปุ๊บปุ๊บไอ้ตูนนี่มาแล้วเราก็แบบกั้นใจเลย
อ่ะ เออ
เออเรากั้นใจเราไม่เคยคิดถึงพระเราคิดถึงพ่อถึงแม่อย่างเดียว
อ่ะ อ่ะฮะ
คิดว่าขอให้อย่าให้อย่าให้เป็นอย่างที่คิดเลย
ก็คือยังมีอย่างนี้อยู่นะยังมีคนจับขาอยู่
เออยังมีปุ๊บ พอเราลืมตาปุ๊บเราร้องลั่นซอยนายเนยมาหมดเลย
เฮ้ย
เออแล้วพอเสร็จปุ๊บเขาลุกเลยเขาลุกเขาใส่ชุดหลวงอ่ะ
มาฮะ
เออใส่ชุดหลวงแล้วเขาหัน
ใส่เสื้อผ้าหลวงนักโทษ
ใช่เขาหันมาไงปุ๊บเนี่ยเดินทะลุกำแพงออกไปเลย
เฮ้ย
เท่านั้นน่ะเรากรี๊ดเลยตูนตื่นมาตูนบอกเป็นไรมึงเป็นไรบ่อยตูนไอ้เหี้ยกูเจอผีแล้ว
โอ้โห
แต่พอห้องข้างๆบอกพี่พี่สวดมนต์พี่สวดมนต์อะไรเงี้ยบอกสวดไม่เป็น
อืม อืม
เราสวดไม่เป็นเลยพอเช้าคนชื่อโบ้นี่แหละ
เออ
ขำเรา
เออ
ขำเราแล้วเรียกเราออกไปคุยอ่าเขาบอกให้เราอะทำทำใจจิตให้สงบแล้วอ่าแล้วโยนหนังสือพระให้เรา
อืม
เขาโยนให้เราแต่เราไม่เอาเราก็ทิ้งไว้หน้าห้องเนี้ย
อือฮึ
อืมแล้วคราวนี้เขาให้เราแล้วเขาบอกว่าให้เราสวดสวดได้แล้วเราเขาจะให้เราลงไง
อ๋อ
อ่าเราก็จะสวดสวดไปเรื่อยๆจนแล้วแบบมันว่างไง
เออ
ว่างไม่มีหนังสืออ่านเงี้ยแล้วก็อ่านหนังสือสวดมนต์จนแบบว่าเออเราเออสวดก็เออแล้วแล้วคราวนี้เริ่มแบบว่าความคิดเราเปลี่ยนไง
ครับ อ
อืมื
ม
มันเป็นมันอาจจะไม่ได้แหละแต่มันเป็นความเชื่อความที่เราสบายใจไง
แล้วนี่เป็นอีกหนึ่งคนนะที่ผมก็เป็นเหมือนปลาโอรสเหมือนกันนะทุกวันนี้ที่ที่แบบว่าพอมาได้บทสวดมนต์เนี่ยพอเราได้อ่านได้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 ท่องหรือว่าอะไรอ่ะ
อืม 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 ใช่
มันเหมือนมันขัดเกลา
ใช่ทำให้เรารู้สึกแบบว่าสงบขึ้นนะ
จิตใจเราให้เราแบบว่า สงบขึ้นนะ
ใช่ใช่
แล้วแล้วเหมือนเรามันมันเปลี่ยนสภาพจิตใจของเรานะ
อืม ใช่ใช่ใช่อืม
ถูกไหม จากที่เราเป็นคนที่แบบว่าคนหงุดหงิด
ใช่หงุดหงิดง่ายแบบหัวโผงผางแบบว่าอืม
เป็นคนที่ไม่โผงผางเป็นคนอะไรเนี่ย พอถ้าได้สัมผัสแล้วเนี่ยได้สวดได้อะไรแล้วเนี่ยสมมุติว่าสมมติท่องชินบัญชรทุกวันทุกวันทุกวันมันเหมือนเรา
อืม อืม ใช่ใช่มันก็ท่องท่องทุกวันเหมือนกันใช่ท่องทุกวัน
ถูกไหมมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันมันเหมือนขัดเกลาของเราไปเองไม่รู้ว่าตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นผมเป็นคนเดียวนะเนี่ยพอมาฟังปาพูดอะไรพูดมันมันเป็นจริงนะแล้วมันช่วยได้
อืมอืม อืมใช่ อืม ใช่ ช่วยได้
แล้วทำให้เราใจเย็นแล้วสุดท้ายก็ปล่อยออกมา
ใช่ ก็ปล่อยออกมาอืม
โอ้โหต้องบอกก่อนว่าเป็นเรื่องเล่าที่แบบว่าอันนี้คือจัดจะเลยนะ
อืมนี่จะจะแบบโอ้โห
ผมผมผมเชื่อนะผมเชื่อนะเพราะว่าถึงขนาดว่าเวรพี่โบอ่ะคือจริงๆแล้วอ่ะห้ามเสียงดังอยู่แล้ว
อืม ใช่
ปายอมที่จะกรี๊ดเลย
อืมใช่
แล้วแบบเห็นเป็นตัวขึ้นมาใส่ชุดหลวงเลยแล้วก็เดินทะลุกำแพงไปเลย
เห็นเลยเห็นชุดหลวงเลยแต่แค่เราแต่แค่เราไม่เห็นหน้าเขาชัดๆเท่านั้นเอง
เดินทะลุกำแพงไปทางฝั่งที่ห้องติดเราหรือฝั่งที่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 ริมสุด
อืม อืม มันจะเป็นห้องแบบนี้ห้องห้องแบบว่าห้องอย่างนี้ใช่ป่ะห้องอย่างเงี้ยเรียงอย่างนี้เลยอ่าแล้ว
อ่าอ่ายาวปุ๊บแล้วก็เป็นห้องซอย
อ่า
ตรงนี้ตรงนี้งี้งี้ปุ๊บ
อ่าอ่าอ่าเดินออกทางนี้เลยออกหน้าประตูไปเลย
โอ้โห
อืม
เรื่องผีผีนะของพี่ปาโอรสเจอมาแล้วก็เป็นครั้งเดียวเลยในการที่ติดคุกที่ผ่านมา
อืมใช่ อืม ครั้งเดียวที่เคยเห็นที่เห็นจะจะเคยแบบอืมไม่เคยส่งเสียงก็เคยได้ยินแต่แบบว่าเราก็ไม่เชื่อว่าเป็นเสียงผีอ่ะ
นะฮะ
เออเพราะเราคิดเสียงลมเสียงอะไรเงี้ยเราไม่เคยแต่เรากลัวแต่เราพยายามบอกว่าไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ยแต่นี่เราเห็นจะจะเลยนะยิ่งทำให้เราแบบตอนนี้ทุกวันนี้ถ้าเราอยู่บ้านคนเดียวเราจะไม่เคยไม่เคยนอนปิดไฟเลยขังซอยทำให้เราอยู่ที่แคบๆไม่ได้เลยนะ
อืม อืม อืม
อืมพออยู่แคบๆแล้วแบบเราแบบว่าเราเหมือนหายใจไม่ออกเข้าห้องน้ำนานๆอย่างเงี้ยถ้าแบบปิดไฟเราก็ไม่ได้นะ
อ่าฮะ
อืมทำให้เราแบบว่าอืมอยู่ที่แคบๆไม่ได้เหมือนกัน
อืม และนี่คือปลาโอรสนะผมนะโอ้โห
อืม
อ่ะทั้งหมดติดทั้งหมดเลยนะเอาเราทุกรอบเลยนะที่พูดมาเล่ามาเนี่ยเนื้อเนื้อทั้งหมดเลยกี่ปี
เออ ก็เกือบสิบห้าแล้วนะ
เกือบสิบห้าปี
เพราะรอบแรกก็เจ็ดสองสองเกือบสามศาลเด็กสามเจ็ดสิบเกือบสิบห้าเลยอ่ะ
หืมนะเกือบสิบห้าปีนะสำหรับปลาโอรส
อืม อืมก็ตั้งแต่ชีวิตตั้งแต่สิบสี่เนี่ยยันยี่สิบห้าเนี่ยอยู่ข้างนอกได้ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนเอง
อืม นอกนั้นก็ข้างในเต็มๆนี่นะฝากข้อคิดถึงน้องๆนะผมที่อยู่ในอาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะหรือในสภาวะที่แบบว่าอาจจะห้าวหรืออาจจะมีการที่อาจจะอาจจะทำอะไรไปโดยพลั้งพลาดนะที่อาจจะเข้าไปในคุกให้ควรทำตัวยังไงฮะตอนนี้คือปาโอรสบอกหน่อยแล้วกัน
ข้างในหมดเลยเต็มเต็ม อืม ก็คือเนี่ยเอาที่คือมาฟังรายการนี้ผมว่าดีนะเราฟังแล้วเอาไปปรับใช้อันไหนที่เขาเล่ามาแล้วมันจะจะมีผลลัพธ์มาตลอดว่าพอทำไม่ดีอ่ะไม่มีวันได้ดีหรอกเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีกลับมา
อืม อืม
เออก็เลยอยากให้น้องๆทุกคนน่ะที่ฟังอยู่เงี้ยให้เอาไปปรับใช้เอาอันไหนที่ดีแล้วก็ไปจำใช้แต่อาจจะดีน้อยหน่อย
อืม
อืม เออครับ
<laughs> อันไหนที่ไม่ดีก็
ก็อย่าไปทำมัน
อ่า
เออ
ฮะแล้วก็อย่าไปอย่าไปทำตาม
ใช่อย่าไปทำตาม
ถูกไหมฮะ ที่พี่มาเล่าเนี่ยก็คือว่าเล่าเพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่พี่ไปทำมาเนี่ย
อืม
มันเป็นกาลครั้งหนึ่ง
ใช่
ซึ่งได้รับผลกรรมทุกกรรมด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ใช่อืม
อ่านี่นะฮะนะอ่ะวันนี้ปลาโอรสก็ต้องบอกเลยว่าขาวใสบริสุทธิ์หน้าอ้วนท้วนสมบูรณ์ต้องบอกก่อนว่าใครที่เคยเห็นปลาโอรสสมัยก่อนต้องบอกว่าตอนนี้พี่ปลาโอรสจะให้บอกเลยว่าพี่ปลาไปกินหมูหันหรือไปกินตัวอะไรมาถึงตัวใหญ่ขนาดนี้แม้กระทั่งแอดมินของผมนะยังตกใจเลยว่าพี่ปลาโอรสตัวเบ้อเร่อเลย
อืม เออ เออ <chuckles> เออ เออ อืม
ต้องบอกว่าเลิกทุกอย่างแล้ว
ครับ
นี่นะตอนนี้ฝากผลงานหน่อยทำอะไรอยู่ขายอะไรอยู่กิจการทำอะไรอยู่ครับ
เออ อ๋อตอนนี้ก็ที่บ้านทำขนมปังกิมแล้วแต่ตัวผมเองอะทำถูกกฎหมายนะซื้อรถมาเนี่ยแล้วก็เอามาทำขายพวกรถรถมอไซค์
อืม อ่ะฮะ อืม อืมสองล้อสองล้อสองทีอ่าก็คือว่าทุกสองล้อนี่ทุกยี่ห้อแล้วกัน
อ่าใช่สองล้ออ่า ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าจับมาแล้วก็มา modify แล้วมาทำใหม่ใช่ไหมแล้วก็วางขาย
อาแล้วใช่ อืมแล้วตอนนี้กำลังจะทำเพจอยู่เดี๋ยวรอรอให้ทำเสร็จก่อนแล้วเราที่ที่เราก็มีรถประมาณสี่ห้าคันแล้ว
อืม อ๋อ
อืมที่จะทำขายได้เนี่ย
เฟซของปลาโอรสคือ
เสือใหญ่
นี่นะเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยที่เราปักหมุดไว้ตรงด้านจอด้านนี้นะฮะอ่ะ
ภาษาอังกฤษอา อืม ครับ
สำหรับผมก็ไม่มีอะไรมากนะต้องบอกก่อนว่าต้องขอขอบคุณนะปลาโอรสนะผมเอกพลสมเสือเพื่อนผมเองนะได้มาอยู่ในกาลครั้งหนึ่ง
ครับ
by โค้กซีโร่แล้วรู้สึกว่าผมก็ดีใจมากนะครับที่เพื่อนคนนี้ก็ถึงเวลาออกก็โทรหาผมเลยนะแล้วก็ได้มาเล่าเรื่องนะต้องขอขอบคุณจริงๆฝากกดไลค์กดแชร์กด
อา อืม
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
และผมต้องบอกก่อนว่าใครอยากเห็นจุกหน้าลายทำไม เอฟซี
อืม
จุกหน้าลายที่นครปฐมเขาเยอะเหลือเกิน
ใช่
แฮชแท็กมาฮะใต้คอมเมนต์นี้เลยแฮชแท็กจุกหน้าลายเดี๋ยวโค้กซีโร่จัดให้ครับสำหรับ อี พี นี้นะผมกับปลาโอรสขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ